สวัสดีครับ มิติที่ 6 คลิปนี้เกิดขึ้นมาจากโพสต์จำนวนหนึ่งที่ถูกโพสต์โดยคุณแก้มยุ้ยบิ๊กวายสมาชิกที่มักจะนำเรื่องราวแปลกๆมาบอกเล่าให้เพื่อนๆในกลุ่มมิติที่ 6 Official Group ได้เปิดหูเปิดตากันเป็นประจำนะครับมันเป็นโพสต์จำนวนหนึ่งที่ทำให้หลายคนสนใจว่าคนโบราณในยุคสมัยก่อนเขาคิดค้นเสื้อผ้าแบบนั้นมาสวมใส่กันทำไมซึ่งทางมิติที่ 6 ก็ได้รวบรวมเพิ่มเติมเพื่อให้ได้ข้อมูลมากที่สุดมาตรงนี้แล้วนะครับโดยเราจะมาเริ่มเรื่องแรกกันที่เรื่องนี้ ชุดล่าหมีแห่งไซบีเรีย จากโพสต์ในกลุ่มมิติที่ 6 คุณแก้มยุ้ยบิ๊กวายได้แชร์บทความจากเพจสำรวจโลกครับซึ่งเพจแห่งนี้เป็นที่รู้กันดีว่าเขาเป็นเพจของช่องโทรทัศน์ที่เกี่ยวข้องกับรายการสารคดีนะครับซึ่งโพสต์แรกเนี้ยทางสำรวจโลกเขาได้เขียนเอาไว้สั้นๆว่าชุดกันหมี White Man Suit คือเครื่องแต่งกายสุดแปลกที่ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ใน Menil Collection ในฮูสตันรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาประกอบด้วยชุด2ชั้นที่ชั้นนอกสุดตั้งแต่หัวจรดเท้าเต็มไปด้วยตะปูเหล็กความยาว1นิ้วสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นชุดของนักล่าหมีในไซบีเรียยุคปี 1800 บางก็ว่ามันเป็นชุดที่เคยถูกใช้ในการเป็นเหยื่อล่อหมีในอังกฤษแต่จนถึงปัจจุบันก็ยังคงเป็นปริศนากันว่าแท้ที่จริงแล้วชุดนี้มันถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์ใดกันแน่ ก็ถือว่าเป็นบทความสั้นๆที่มีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับและถ้าจะดูจากวัตถุประสงค์ที่ทางเพจเขาต้องการบอกด้วยแล้วเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่ามันเป็นชุดล่าหมีของทางไซบีเรียหรือเป็นชุดสำหรับให้คนใส่สำหรับล่อหมีในอังกฤษกันแน่นะไปจนถึงไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันเป็นชุดอะไรและมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับถ้าสมาชิกในกลุ่มหลายๆท่านได้ให้ความเห็นที่น่าสนใจมากกว่านั้นมาดูกันดีกว่านะครับว่าสมาชิกในกลุ่มมิติที่ 6 เขาว่าอย่างไรกันบ้าง ท่านแรกคุณเลซากี้บีจีบอกว่าถ้ามันเป็นชุดล่าหมีจริงก็ดูไร้ประโยชน์แบบสุดๆนั่นสินะครับชุดมันดูอึดอัดขนาดนั้นแถมดูแล้วก็ไม่น่าจะแข็งแกร่งมากมายถ้าโดนหมีตบแรงๆเข้าเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ คุณอิทธิพลไลฟ์บอกว่าถ้าจะเอาไปรบก็ไม่น่าจะได้นะเพราะว่ามันหนักคุณวัฒนชัยบอกว่ากอดฉันสิ นั่นสินะครับชุดแบบนี้แค่หมีบุกเข้ามากอดก็ไม่น่าจะรอดแล้วคุณพงศ์ประกรณ์บอกว่า คงแบบสวมใส่แล้วพอหมีจะมากินคงโดนหนามทิ่มหรือเปล่า ก็ถือว่ามีทั้งฝั่งที่เชื่อและไม่เชื่อนะครับว่าเจ้าชุดล่าหมีชุดเนี้ยมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าซึ่งทางผู้บรรยายเองก็สงสัยมากกว่านั้นนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นที่ไซบีเรียหรืออังกฤษไม่ว่าจะเป็นชุดล่าหมีหรือชุดล่อหมีเนี่ยถ้าชุดนี้มันเคยถูกนำมาใช้จริงสภาพของมันก็ไม่น่าจะดูเรียบร้อยระดับนี้นะครับมันน่าจะมีร่องรอยของการใช้งานอย่างพวกรอยข่วนรอยบุบหรือรอยอะไรก็ได้ที่มันพอจะทำให้รู้ว่าเกิดจากการปะทะกับหมีเพราะว่าถ้าดูจากชุดนี้แล้วเนี่ยมันไม่น่าจะช่วยให้หนีหมีได้ทันเลยนั่นแหละครับเมื่อความสงสัยมันบังเกิดขึ้นมาการตามหาความจริงของมันก็ต้องตามมานั่นแหละครับดังนั้นเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าที่มาที่แท้จริงของภาพชุดล่าหมีชุดเนี้ยมันมีที่มาอย่างไรกันแน่ ผลจากการค้นหาต้นทางเก่าแก่บนโลกออนไลน์ที่กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้เก่าแก่ที่สุดนั้นน่าจะมาจากเว็บไซต์นี้นะครับ Retronaut มันเป็นโพสต์จากวันที่ 18 กรกฎาคมปี 2012 หรือพุทธศักราช 2555 หรือว่าประมาณ 10 ปีที่แล้ว และในวันเดียวกันนั้นทางเว็บไซต์ Gizmodo ก็ได้นำภาพเดียวกันเนี้ยมาเสนอในเว็บไซต์ของเขาเช่นกัน ซึ่งทาง Retronaut เนี่ยเขาลงภาพนี้ไว้แต่ภาพนะครับ ระบุชื่อเจ้าของภาพว่าชื่อเคิร์กมาลคอม โดยในภาพของที่เนี่ยจะมีลายน้ำจางๆบอกว่านำมาจากนิตยสาร Life Magazine ด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ นี่ไม่ใช่ภาพวาด แต่ว่าเป็นภาพถ่ายที่สามารถถ่ายออกมาได้แบบเหมือนภาพวาดเอามากๆเลย ส่วนที่เว็บไซต์ Gizmodo เนี่ยมีการเขียนบทความสั้นๆบอกด้วยว่าชุดล่าหมีชุดเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนคุณให้กลายเป็น Pinhead ของยุคคริสตศตวรรษที่ 19 ได้ และยังได้ยกความเห็นหนึ่งจากเว็บไซต์กระดานขาวของมูลนิธิเพื่อการอนุรักษ์แห่งอเมริกา พูดถึงชุดนี้เอาไว้ในช่วงปี 1998 บอกว่ามันน่าสงสัยชุดเนี้ยเหมาะจะใช้สำหรับให้หมีมาทุบมากกว่า มันไม่น่าจะเหมาะกับการเอาไปล่าหมี เพราะมองไม่ออกเลยว่าจะมีใครที่ไหนสวมชุดแบบนี้วิ่งไปมาในป่า เจ้าชุดที่ประกอบไปด้วยกางเกงหนังและเสื้อแจ็คเก็ตพร้อมหมวกเหล็กประดับไปด้วยตะปูขนาด 1 นิ้วห่างกันประมาณ3/4 นิ้วมันถูกยึดไว้โดยชั้นที่ 2 ของผืนหนังและเย็บรวมเข้ากันระหว่างตะปูซึ่งก็ถือเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับมันเป็นชุดทำจากหนังสัตว์ที่ติดเอาตะปูยาวเกือบ 1 นิ้วไว้ทั่วทั้งตัวอย่างที่เห็นและทาง Gizmodo ก็ยังสงสัยว่าชุดนี้มันไม่น่าจะใช้งานจริงได้เลยโดยเฉพาะใช้กับหมี สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือทาง Gizmodo ได้แนบบทความที่เกี่ยวข้องพูดถึงชุดรบจากยุคโบราณที่แต่ละชุดนั้นเนี่ยดูสมเหตุสมผลต่อการใช้งานมากกว่าชุดล่าหมีของชาวไซบีเรียนทั้งสิ้นนะครับมันชักจะยังไงแล้วนะครับดังนั้นเราคงต้องค้นหากันต่อไปนะครับว่าในช่วงเวลานั้นยังมีเว็บไซต์ไหนอีกหรือเปล่าที่พูดถึงชุดล่าหมีชุดนี้ ผลการค้นหาเราพบอีกเว็บไซต์หนึ่งครับเขาลงเรื่องนี้ไว้ในช่วงเดียวกันชื่อเว็บไซต์ Victorian Adventure Enthusiast ลงบทความไว้วันเดียวกันเลยนะครับและยังได้ยกบทความจากทั้งของทาง Retronaut และ Gizmodo มาอ้างอิงด้วยแต่สิ่งที่ต่างกันเนี่ยคือทาง Victorian ได้ทำการติดต่อคุณเคิร์กมัลคอมที่เป็นเจ้าของภาพถ่ายนี้แล้วด้วยนะครับสิ่งที่ทาง Victorian ได้มาคือการยืนยันจากเคิร์กมัลคอมนะครับเขาตอบมาว่ามันเป็นภาพถ่ายของเขาจริงๆแต่ลายน้ำที่ระบุว่ามาจากนิตยสาร Life นั้นเนี่ยเขาไม่เคยรู้เลยว่าทางนิตยสาร Life จะเอารูปนี้ของเขาไปลงเพราะว่าตัวของเขานั้นไม่เคยได้รับการติดต่อจากนิตยสารดังกล่าวเลยและชุดที่ถ่ายมานั้นมันเป็นคอลเลกชันส่วนตัวของใครบางคนนะครับทำให้ตัวของเคิร์กไม่สามารถให้รายละเอียดเพิ่มเติมได้ว่าจริงๆมันคืออะไรและอยู่ที่ไหนสรุปก็คือทาง Retronaut เนี่ยเขาได้ทำให้เคิร์กมัลคอมรู้ว่าทางนิตยสาร Life นำภาพนี้ของเขาไปใช้นะครับหรือไม่ก็ทาง Retronaut เนี่ยอาจนำลายน้ำของนิตยสาร Life มาใส่ไว้ในภาพเองก็ได้นะครับซึ่งต้นทางมันกลัดกระดุมเม็ดแรกผิดเสียแบบเนี้ยปลายทางจะให้มันถูกมันก็คงยากแล้วนะครับดังนั้นเรามาดูบทความกันต่อดีกว่าครับ ทาง Victorian Adventure ได้ให้ข้อมูลจากแหล่งอ้างอิงที่ 3 มาด้วยนะครับ มันมาจากเว็บไซต์ crack.com ที่ปัจจุบันต้นทางเขาลบบทความนี้ออกไปแล้ว แต่ที่ Victorian เขาคัดลอกเก็บไว้ทั้งหมดเลย บอกว่านี่มันไม่ใช่ชุดทางการที่นักร้องนำวง Iron Maiden เขาใส่หรอกนะ มันคือชุดล่าหมีของทางรัสเซีย หรือชุดอะไรก็แล้วแต่ที่ถูกพูดถึงไว้คล้ายๆกันอย่างเช่น ชุดเกราะล่าสัตว์ของรัสเซีย ชุดล่าหมีแห่งไซบีเรีย ชุดเกราะหมีแห่งศตวรรษที่ 18 เพื่อจะสื่อให้คนอ่านเขาเข้าใจว่าประเทศที่ถูกกล่าวถึงนี้ เป็นประเทศที่ทำอะไรสุดๆแบบบ้าคลั่ง เป็นของชาวยุโรปตะวันออก และเกี่ยวข้องกับหมีที่เมื่อพูดกันตามตรงแล้วเนี่ย ประวัติศาสตร์ของรัสเซียที่ผ่านมา มันก็ใช่แบบนี้เกือบทั้งหมด แต่เมื่อคุณลองมองให้ลึกลงไป เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วล่ะก็ คุณจะพบข้อโต้แย้งบางอย่าง นั่นก็คือ นี่มันไม่ใช่เรื่องจริง อ้าวทำไมเขาถึงยืนยันแบบนี้ล่ะครับ ทางแคร็กเขาทิ้งท้ายไว้ว่า ชุดที่เห็นเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการจัดแสดงนิทรรศการที่ชื่อว่า Wunderkammer มันอยู่ในคอลเลกชันของ Menil ซึ่งก็ตรงกันกับข้อมูลของทางสำรวจโลกนะครับ เพียงแต่ว่าทางสำรวจโลกนี่เขาไม่ได้บอกว่ามันเป็นกิจกรรมอะไร คำว่า Wunderkammer เนี่ยมันหมายถึงห้องแห่งความมหัศจรรย์ เป็นการจัดแสดงผลงานแนวเหนือความจริง โดยสิ่งต่างๆที่ถูกจัดแสดงที่เนี่ยถือเป็นแรงบันดาลใจของศิลปินเซอร์เรียลิสต์หลายท่านนะครับ ทางแคร็กเขาเห็นว่าชุดล่าหมีชุดเนี้ยมันเป็นเพียงผลงานศิลปะที่ไม่น่าจะเคยถูกนำมาใช้ในสนามต่อสู้จริง อย่างไรก็ตาม บทความจากโลกอินเทอร์เน็ตเหล่านั้นยังขาดข้อมูลสำคัญบางอย่าง นั่นคือแผ่นโลหะที่อยู่ใต้ชุดนี้ มันเขียนว่าชุด Wild Man ศตวรรษที่ 18 หรือ 19 เยอรมนี ไม่ก็สวิตเซอร์แลนด์ เป็นชุดล่าสัตว์ที่ทำจากหนังสัตว์ 2 ชิ้น พร้อมกับเดือยไม้และโซ่เหล็ก เอ้า นี่มันไม่ใช่ชุดหนามตะปูหรอกนะครับเนี่ย แล้วมันก็ไม่ใช่ชุดของรัสเซียหรืออังกฤษเสียด้วยนะครับ มาดูกันต่อดีกว่าครับ ทาง crack.com เขาบอกต่อว่า มันเป็นเพียงผลงานที่มาจากแรงบันดาลใจของศิลปินแนวเซอร์เรียลิสต์ซึ่งถ้ามันเป็นของจริงและสร้างขึ้นเพื่อใช้ล่าหมีจริงๆ ถ้าหากเราย้อนเวลากลับไปยังยุคคริสตศตวรรษที่ 18 ได้ เราคงได้เห็นชาวสวิตกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งประชุมไตร่ตรองอย่างระมัดระวังว่า พวกเขาจะทำอะไรได้บ้าง ถ้าหากว่าโดนหมีเข้ามากอดพวกเขาจนปางตายคาชุดหมีชุดนี้ ซึ่งวรรคท้ายๆเนี่ยมันเหมือนเป็นแค่ความคิดเห็นนะครับ กับทางมิติที่ 6 ตอนนี้อยากรู้มากกว่าว่า สิ่งที่เขากล่าวอ้างว่ามันเป็นผลงานศิลปะนั้นน่ะ มีมูลความจริงแค่ไหนนะครับ เรามาลองค้นหากันดีกว่าครับ อ้างอิงจาก Victorian Adventure Enthusiast เขาพูดถึงชื่อนิทรรศการ Wunderkammer ใช่ไหมครับ และก็บอกว่าสถานที่ที่ตั้งแสดงชุดนี้มันคือ Menil ทำให้เราใช้ 2 ชื่อนี้ในการค้นหากันต่อนะครับ Menil Collection คือชื่อของสถานที่จัดแสดงนิทรรศการศิลปะจริงๆนะครับ มีเว็บไซต์ให้เราได้เข้าชมด้วย โดยในส่วนของรายละเอียดของสถานที่จัดแสดงนั้น เขาบอกว่าทางเมนนิวคือสถานที่จัดงานแสดงศิลปะที่เกิดจากแรงบันดาลใจของศิลปิน สร้างขึ้นเพื่อดึงดูดผู้คนให้ได้เข้าถึงปรัชญาและอุดมคติทางการเมือง ส่งเสริมให้ผู้คนมาพบปะกัน ภายใต้สภาพแวดล้อมอันเงียบสงบ และเจ้าชุดล่าหมีของชาวไซบีเรียมันก็อยู่ที่นี่จริงๆนะครับ โดยปัจจุบันทางสถานที่ก็ตั้งชื่อให้กับจุดนี้ว่า พยานสู่วิสัยทัศน์เหนือจริง หรือ Witness of the Surrealist Vision โดยทางเมนิวได้อธิบายเกี่ยวกับห้องนี้ไว้แบบนี้นะครับ มันคือความลับที่ซ่อนอยู่ภายในแกลเลอรี่ พยานสู่วิสัยทัศน์เหนือจริง เปิดแสดงครั้งแรกเมื่อช่วงปี 1999 ภายใต้การดูแลของนักมานุษยวิทยา ชื่อเอ็ดมันด์ คาร์เพนเตอร์ แล้วต่อมาทางพอลวิงเคลอร์ผู้กำกับดูแลของเมนนิวก็ได้นำคอลเลกชันที่แตกต่างกันของวัตถุมากกว่า 150 รายการ จากคอลเลกชันหลักของเมนนิวรวมไปถึงการหยิบยืมมาจากครอบครัวของเมนนิวที่มีทั้งวัตถุทางพิธีกรรม ไปจนถึงของใช้ในชีวิตประจำวัน ที่ส่วนใหญ่นำมาจากชนพื้นเมืองในหมู่เกาะแปซิฟิกและอเมริกา ซึ่งของอะไรที่มันดูเหนือจริงนั้น ก็ถือว่าเป็นพยานต่อแนวทางปฏิบัติ ในด้านงานทัศนศิลป์และวรรณกรรมของชนพื้นเมืองเหล่านั้น ภายในแกลเลอรี่จะเต็มไปด้วยภาพวาด งานประติมากรรม หน้ากาก เครื่องดนตรี วัตถุโบราณ และสิ่งอื่น ๆ ที่ทางแกลเลอรี่ได้จำลองการตกแต่งภายใน มาจากบ้านของศิลปินเซอร์เรียลิสต์รวมไปถึงตู้ Wunderkammer หรือตู้เก็บของแปลกจากยุคคริสตศตวรรษที่ 20 เอาแค่นี้ก็พอนะครับ มันพอจะสรุปได้แล้วนะครับว่าของที่ถูกแสดงภายในห้องนี้มันเป็นของที่ได้มาจากหลายแห่ง ตั้งแต่ของศิลปินยุคใหม่ ของที่ซื้อมาจากชนพื้นเมือง โดยไม่ได้ระบุเลยว่า อันไหนมันเป็นของเก่าโบราณ และมันก็ทำให้เราพอจะสรุปเรื่องของชุดล่าหมีไซบีเรียได้แบบนี้นะครับ ภาพเนี้ยมันเป็นภาพถ่ายมาจากชุดที่มีอยู่จริง แต่ที่มาของมันไม่สามารถระบุได้นะครับว่ามันจะเคยถูกใช้จริงมาก่อนหรือไม่ มันไม่ใช่ของรัสเซีย คนไซบีเรียเขาไม่เคยใช้มัน เพราะถ้ามันเคยถูกใช้จริงมาก่อน ก็คงต้องมีร่องรอยการฉีกขาดที่เกิดจากการถูกหมีตะปบอยู่บ้าง แต่เนี่ยมันไม่มี แล้วมันก็มีอยู่ที่เมนนิวเพียงชุดเดียวเท่านั้น ไม่มีใครที่ไหนจะสามารถนึกภาพออกได้เลยว่า มันจะใช้งานได้จริงในรูปแบบไหน เพราะหนามที่เห็นมันทำจากไม้ ส่วนชุดเนี่ยมันทำมาจากหนังสัตว์ มันไม่น่าจะทนทานต่อกรงเล็บ ไปจนถึงแรงกอดของหมีได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเจ้าชุดล่าหมีของไซบีเรียชุดเนี้ย มันเป็นชุดที่เคยถูกใช้จริงในยุคโบราณ 200 ปีก่อนหรือเปล่า ลองออกความเห็นกันดูนะครับ